ต้องบอกตามตรงเลยว่าดิฉันทานตัวนี้อยู่วันละสี่เม็ดก่อนนอนนะคะเมื่อตอนย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วครั้งแรกที่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตอนนั้นกระดูกยังแข็งแรงเปิ๊กค่ะได้มีการวัดมวลกระดูกจากทีมดรโบพลัสกระดูกยังแข็งแรงดีแต่ว่ามีอาการเริ่มต้นก็คือในการปวดเมื่อยนะคะตรงเอวเวลานั่งนานๆนะคะทานไป สามสี่ วันอาการนั้นปวดหายเลยโดยที่เราไม่ได้ทานยาแก้ปวดอะไรทั้งสิ้นนะคะมาวัดมวลกระดูกอีกครั้งหนึ่งเมื่อสองปีให้หลังเจอสภาวะกระดูกบางเรียบร้อย ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไม่ได้เครียดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้จักตัวดรโบพลัสมาตั้งแต่สองปีที่แล้วถึงแม้ว่าสองปีที่ผ่านมาเราจะดูแลร่างกายเราอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างอาหารการกินต่างๆเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าร่างกายเราเสื่อมไปมากกว่าที่เราคาดไว้ก่อนที่จะรับประทานดรโบพลัสอีกครั้งนะก็มีอาการปวดไหล่ปวดเอวคราวนี้จะปวดมากกว่าตอนอายุสี่สิบห้านะคะเยอะมากปวดเยอะมากบางครั้งยืนนานๆก็ไม่ได้นั่งนานๆก็รู้สึกว่าปวดเอวนะคะเอ่อพอกลับมาทานได้อีกประมาณสัก สี่ห้า วันอาการปวดก็เริ่มทุเลาเบาลงเบาลงไปเยอะเลยค่ะสองอาทิตย์ผ่านไปนี่ไม่มีความรู้สึกว่าปวดไหล่ปวดเอวอีกแล้วนะคะก็คิดว่าคราวนี้เราเป็นเด็กนักเรียนที่ดีจะดีกว่าเพราะว่าร่างกายนะกระดูกมันอยู่ข้างในเราไม่รู้ไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะการวัดมวลกระดูกมันช่วยทำให้เราได้เห็นสภาวะของกระดูกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่สภาวะอะไรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่ามัวแต่มารอผลอย่างเดียวดีกว่านะคะเราควรจะดูแลตัวเองด้วยทางของดรโบพลัสเนี่ยมีผู้ที่รับประทานตัวดรโบพลัสหลายรายยินดีที่จะเผยแพร่นะคะข้อมูลของเอ่อผลการวัดมวลกระดูกของเขาก่อนและหลังรับประทานตัวดรโบพลัสทำให้เราเห็นว่า ผู้ที่ทานดรโบพลัสไปเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มค่ามวลกระดูกเขาได้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเคสเดียวด้วยมีหลายเคสแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะผู้หญิง ผู้ชายก็ได้ด้วยไม่เฉพาะจำจำกัดแค่จะต้องเป็นวัยทองอย่างเดียวนะคะเด็กบางคนอายุ สิบสอง สิบสาม เชื่อไหมคะว่ากระดูก เทียบกับวัยเดียวกันเพื่อนๆเนี่ยบาง ก็ต้องมาเสริมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรคกระดูกนะหรือภาวะกระดูกบางเนี่ยไม่ใช่เกิดเฉพาะกับคนที่สูงวัยเท่านั้นนะคะไม่ใช่เกิดเฉพาะกับดิฉันเท่านั้น อายุน้อยหรือแม้กระทั่งยังยังเข้าสู่วัยรุ่นอยู่เลยหรือเด็กกว่านั้นอยู่เลยก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะขาดแคลเซียมได้เพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเรามันบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดภาวะเสี่ยงของการขาดแคลเซียมนะคะ